สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 กับคุณครูหนิง รักชนกเนียมเงิน วิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ สำหรับในภาคเรียนที่ 2 นี้นะคะ คุณครูหนิงอยากจะให้เด็กๆ เตรียมหนังสือ English Exercise เล่มสีม่วงไว้ด้วยค่ะ ที่เขียนว่า English Exercise Grade 1 Book 2 เป็นหนังสือเล่ม 2 ใช้สำหรับภาคเรียนที่ 2 นะคะ เพราะในบางครั้งคุณครูหนิงจะได้อธิบายการบ้านให้เด็กๆเข้าใจไปพร้อมๆกัน และหลังจากที่เด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้ว ส่งกลับมาในแพลตฟอร์มได้เหมือนเดิมเลยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับบทเรียนแรกที่เราจะเริ่มกันนะคะ เป็นเรื่องของคำศัพท์ค่ะ ที่เกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ หรือเราใช้คำว่า nature nature แปลว่าธรรมชาติค่ะเด็กๆ เด็กๆลองมองออกไปข้างนอกหน้าต่างหรือนอกห้องที่เราอยู่สิคะ เรามองเห็นอะไรบ้างเอ่ยที่เป็นธรรมชาติ บางคนมองออกไปปุ๊บอาจจะเห็นต้นไม้ เห็นท้องฟ้า เห็นดอกไม้ เห็นนกบิน หรือถ้าบ้านใครที่ฝนกำลังตก เราก็จะมองเห็นสายฝนนั่นเองค่ะ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งธรรมชาติที่อยู่กับเรานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับธรรมชาติเหล่านั้นกันค่ะ ในแต่ละคำศัพท์นะคะ คุณครูหนิงจะสะกดคำศัพท์ อ่านออกเสียงพร้อมบอกความหมายให้เด็กๆฟัง หลังจากนั้นให้เด็กๆสะกดคำศัพท์อ่านออกเสียงและบอกความหมายพร้อมๆกัน1ครั้งนะคะ เราจะได้ฝึกการอ่านออกเสียงด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำแรกเลยนะคะ เด็กๆมองเห็นภาพอะไรเอ่ย ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า tree tree T R E E tree แปลว่าต้นไม้ค่ะ สะกดคำศัพท์อ่านออกเสียงพร้อมบอกความหมาย1ครั้งค่ะ T R E E tree ต้นไม้ ไปคำที่สองกันเลยนะคะ คำที่สองค่ะ อะไรคะเด็กๆ flower flower แปลว่าดอกไม้นั่นเองค่ะ F L O W E R flower แปลว่าดอกไม้ค่ะ เด็กๆคำว่า flower ใช้เรียกดอกไม้ทั่วๆไปนะคะ แต่ถ้าเป็นดอกไม้แต่ละชนิดเขาก็จะมีชื่อเรียกของเขาต่างหากนะคะ สะกดคำว่า flower อ่านออกเสียงพร้อมบอกความหมายค่ะ F L O W E R flower ดอกไม้ค่ะ ไปต่อกันคำที่ 3 เลยนะคะสำหรับคำที่ 3 นี้คืออะไรคะเด็กๆ ใบไม้นะคะ ใบไม้ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า leaf leaf L E A F leaf ใบไม้ค่ะ สะกดคำศัพท์อ่านออกเสียงพร้อมบอกความหมายค่ะ L E A F leaf ใบไม้ค่ะ เด็กๆ ในการสะกดคำศัพท์หรือบอกความหมายคุณครูหนิง อยากให้เด็กๆทุกคนได้สะกดและอ่านจริงๆนะคะ เราจะได้รู้จักตัวอักษรและอ่านออกเสียงได้ถูกต้องด้วยค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ ถ้าเรามองออกไปบนท้องฟ้า เราจะเห็นอะไรคะ ก้อนเมฆนะคะ ก้อนเมฆเราใช้คำว่า cloud cloud C L O U D cloud แปลว่าก้อนเมฆค่ะ สะกดคำศัพท์อ่านออกเสียงพร้อมบอกความหมายค่ะ C L O U D cloud ก้อนเมฆ C L O U D cloud ก้อนเมฆ เอาละค่ะเด็กๆ ไปต่อกันเลยนะคะสำหรับคำต่อไปก็คือคำว่า grass grass แปลว่าหญ้านั่นเองค่ะ หญ้าตัวนี้เป็นวัชพืชนะคะ หอยออาหยาไม่โทหญ้านะลูก ไม่ใช่ยอยักษ์ไม้เอกสระอานะคะสำหรับคำว่า grass G R A S S grass แปลว่าหญ้าค่ะ สะกดคำศัพท์อ่านออกเสียงพร้อมบอกความหมายค่ะ G R A S S grass หญ้า เก่งมากค่ะเด็กๆ ไปกันต่อเลยนะคะ เด็กๆสังเกตที่ลูกศรสีฟ้าค่ะ ลูกศรสีฟ้า คุณครูหนิงหมายถึง hill hill H I L L hill ที่แปลว่าเนินเขาเตี้ยๆนั่นเองค่ะคำว่า hill นะคะ มักจะใช้กับเนินเขาที่ยังไม่สูงขึ้นไปบนภูเขานะลูก แค่เตี้ยๆก่อนนะคะ สะกดคำว่า hill อ่านออกเสียงพร้อมบอกความหมายค่ะ H I L L hill เนินเขาเตี้ยๆค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ไปต่อกันเลยนะคะ อะไรเอ่ยพอบางคนเห็นปุ๊บรู้เลย น้ำตก ธรรมชาติสวยงามนะคะคำว่าน้ำตกค่ะ เราใช้คำว่า waterfall waterfall W A T E R F A L L waterfall น้ำตกค่ะ ใครอยากไปเที่ยวน้ำตกแล้วบ้างเอ่ย รอกันก่อนนะคะลูก ให้อะไรดีขึ้นก่อนเนาะ แล้วเราค่อยไปเที่ยวชมธรรมชาติกันนะคะ สะกดคำว่า waterfall อ่านออกเสียงพร้อมบอกความหมายค่ะ W A T E R F A L L waterfall น้ำตกค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ เราไปเที่ยวน้ำตกแล้ว ทีนี้เรามาที่นี่กันบ้างค่ะ ที่ไหนคะเด็กๆ ภูเขานั่นเอง ภูเขาเราใช้คำว่า mountain mountain M O U N T A I N mountain ภูเขาค่ะเด็กๆ สะกดคำศัพท์อ่านออกเสียงพร้อมบอกความหมายค่ะ M O U N T A I N mountain ภูเขา เป็นยังไงคะเด็กๆ ยังไม่เหนื่อยกันใช่ไหมคะ งั้นเราไปต่อกันเลยนะคะ สำหรับคำต่อไปค่ะ เราเรียกว่า pond pond มีความหมายว่าบ่อน้ำหรือแอ่งน้ำเล็กๆ ไม่ใช่ขนาดใหญ่มากนะคะ เป็นแค่บ่อน้ำหรือแอ่งน้ำเล็กๆ เท่านั้นค่ะ อ่านออกเสียงคำศัพท์ว่า pond สะกดคำศัพท์อ่านออกเสียงพร้อมบอกความหมายค่ะ P O N D pond บ่อน้ำหรือแอ่งน้ำเล็กๆ นั่นเองค่ะ ภาพต่อไปค่ะ เด็กๆ ลองมองไปนอกหน้าต่างสิ บ้านใครฝนตกแล้วบ้างเอ่ย ฝนหรือสายฝน เราใช้คำว่า rain rain R A I N rain ฝนค่ะเด็กๆ สะกดคำศัพท์อ่านออกเสียงพร้อมบอกความหมายค่ะ R A I N rain ฝน ไปต่อกันเลยนะคะ ภาพต่อไปค่ะ อะไรเอ่ย เด็กๆรู้จักไหมคะ ภาพนี้เราเรียกว่าแม่น้ำ แม่น้ำภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า river river แปลว่าแม่น้ำค่ะเด็กๆ R I V E R river แม่น้ำ สะกดคำศัพท์อ่านออกเสียงพร้อมบอกความหมายอีกครั้งค่ะ R I V E R river แม่น้ำ ไปต่อกันเลยค่ะ สำหรับอันนี้ลักษณะจะแตกต่างจาก river เราเรียกว่าคลอง หรือ canal canal C A N A L canal คลองลักษณะแบบนี้นะคะ มักจะเป็นสายน้ำที่ไหลผ่านในตัวเมืองนะคะ เราเรียกว่าคลองหรือไหลผ่านในชุมชนนั่นเองค่ะเด็กๆ สะกดคำศัพท์อ่านออกเสียงพร้อมบอกความหมายค่ะ C A N A L canal คลอง เอาละค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ภาพนี้คืออะไรคะ ใครอยากไปเที่ยวทะเลยกมือขึ้น คำว่า sea แปลว่าทะเลค่ะ S E A sea ทะเล สะกดคำศัพท์อ่านออกเสียงพร้อมบอกความหมายค่ะ S E A sea ทะเล อยากไปทะเลกันหรือยังคะเด็กๆ ไปต่อกันเลยนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย มีลักษณะแข็งๆค่ะ นั่นก็คือ หินนั่นเองหรือก้อนหินนะคะ เราใช้คำว่า rock rock แปลว่าก้อนหินค่ะ R O C K rock ก้อนหิน สะกดคำศัพท์อ่านออกเสียงพร้อมบอกความหมายค่ะ R O C K rock หินหรือก้อนหินนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ใครอยากไปเที่ยวชายทะเลชายหาดบ้างเอ่ย ยกมือขึ้นครูหนิงอยากไปเที่ยวแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆ อยากไปหรือยังคะ beach beach แปลว่า หาดทรายชายหาดได้เลยนะคะ B E A C H beach นะคะ แปลว่าหาดทรายค่ะ สะกดคำศัพท์อ่านออกเสียงพร้อมบอกความหมายค่ะ B E A C H beach หาดทรายค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ เมื่อไปถึงหาดทราย เราก็ต้องเห็นอะไรคะลูก เห็นทรายไปเล่นทรายนั่นเองคำว่าทรายก็คือ sand sand S A N D sand แปลว่าทรายค่ะ สะกดคำศัพท์อ่านออกเสียงพร้อมบอกความหมายค่ะ S A N D sand ทราย เก่งมากจ้า เอาละค่ะ ต่อจากทะเล เรามาต่อกันที่ทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบใช้คำว่า lake lake L A K E lake แปลว่าทะเลสาบค่ะเด็กๆ สะกดคำศัพท์อ่านออกเสียงพร้อมบอกความหมายค่ะ L A K E lake ทะเลสาบค่ะ เอาล่ะ ต่อจากสถานที่ต่างๆ ทีนี้เราลองมาดูซิว่า รอบๆตัวเราหรือใครเคยเห็นสัตว์เหล่านี้บ้างไหมคะ ตัวแรกเลยค่ะ frog frog กบค่ะเด็กๆ F R O G frog กบนะคะ เรามักจะเห็นกบในเวลาที่ฝนตก หรือหลังจากฝนตกนั่นเองค่ะ สะกดคำศัพท์อ่านออกเสียงพร้อมบอกความหมายค่ะ F R O G frog กบค่ะเด็กๆ ต่อไปอะไรคะ fish fish แปลว่า ปลาเด็กๆคะ F I S H fish ปลา สะกดคำศัพท์อ่านออกเสียงพร้อมบอกความหมายค่ะ F I S H fish ปลา ถูกต้องค่ะ ตัวต่อไปค่ะ มีสีสันสวยงาม ชอบเกาะอยู่ที่ดอกไม้ เราเรียกว่า butterfly butterfly หรือผีเสื้อนั่นเองค่ะ B U T T E R F L Y butterfly ผีเสื้อค่ะ เด็กๆ สะกดคำศัพท์อ่านออกเสียงพร้อมบอกความหมายค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ B U T T E R F L Y butterfly ผีเสื้อค่ะ เด็กๆ อะไรเอ่ย น่ารักมากเลย มีหูยาวๆ กระโดดไปมา คืออะไรคะ rabbit rabbit หรือกระต่ายนั่นเองค่ะ R A B B I T rabbit สะกดคำศัพท์อ่านออกเสียงพร้อมบอกความหมายค่ะ R A B B I T rabbit กระต่ายนั่นเองค่ะ บ้านใครมีกระต่ายบ้างเอ่ย เด็กๆ กระต่ายเป็นสัตว์ที่น่ารักมากเลยใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เรามักจะพบสัตว์ตัวนี้อยู่บนท้องฟ้า ตอนนี้ถ้าใครมองออกไปอาจจะเห็นบินอยู่บนท้องฟ้าก็ได้ นั่นก็คือ bird bird B I R D bird นกค่ะ สะกดคำศัพท์อ่านออกเสียงพร้อมบอกความหมายค่ะ B I R D bird นกค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เราได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับ nature ทั้งที่เป็นพืชเป็นสัตว์นะคะ เราได้เรียนรู้คำศัพท์ไปแล้ว ทีนี้เราลองมาดูซิว่าเด็กๆจะจำคำศัพท์ และบอกความหมายได้ไหมเอ่ย เด็กๆอย่าลืมนะคะ แบบฝึกหัดที่คุณครูหนิงนำมาให้เด็กๆทำในคลิปนี้ จะเป็นลักษณะของแบบฝึกหัดที่เราจะไปทำในใบงานวันนี้นั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆก็ส่งกลับเข้ามาในแพลตฟอร์มเหมือนเดิมเลยนะคะ เอาละค่ะ ให้เด็กๆเรียงเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับธรรมชาติ ที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ พร้อมบอกความหมายด้วยนะคะ เวลาที่เด็กๆทำในใบงาน เด็กๆก็เรียงให้เป็นคำศัพท์ และเขียนความหมายเป็นภาษาไทยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งค่ะ คุณครูหนิงมีตัว I ตัว R ตัว D ตัว B มาให้ เรามาเรียงให้เป็นคำศัพท์ค่ะคำว่าอะไรคะเด็กๆ เด็กๆอาจจะจดไว้ก่อนก็ได้นะคะ จดไว้ก่อนเลยคำนี้คือ bird bird แปลว่านกนั่นเองค่ะ และคำศัพท์ที่ถูกต้องก็คือ B I R D bird นกค่ะ เป็นยังไงคะ เข้าใจวิธีการทำแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูข้อ 2 กันเลยค่ะ มีตัว K ตัว E ตัว A และ L คำว่าอะไรคะเด็กๆ คุณหนิงใบ้ให้นะคะ อันนี้เป็นสถานที่ค่ะ คำนั้นก็คือ lake lake L A K E lake ทะเลสาบค่ะ เด็กๆ อย่าลืมเขียนความหมายด้วยนะคะ เมื่อเราไปทำในใบงานนะคะ ต่อไปค่ะคำที่ 3 เด็กๆ ลองดูสิคะ เราจะเรียงได้เป็นคำว่าอะไรที่เกี่ยวกับธรรมชาติค่ะ ถูกต้องค่ะ C L O U D cloud แปลว่าเมฆหรือก้อนเมฆนั่นเองค่ะ และคำที่ 4 ล่ะคะ คุณครูหนิงใบ้ให้คำที่ 4 เป็นสัตว์ค่ะ นั่นก็คือคำว่า frog frog F R O G frog กบค่ะ คำที่ 5 ล่ะคะเด็กๆ คำว่าอะไรเอ่ย river river R I V E R river แม่น้ำค่ะ เด็กๆเขียนทันกันใช่ไหมคะ ถ้าไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เราไปดูในหนังสือ English Exercise ได้ค่ะ ต่อไปค่ะคำที่ 6 อะไรเอ่ย rain rain R A I N rain แปลว่าฝนค่ะ คำที่ 7 ล่ะคะ ลองดูสิคะ แล้วช่วยกันคิดก่อนนะคะ T R E E tree ต้นไม้ T R E E tree ต้นไม้ คำที่8แล้วคะเด็กๆคำนี้ยาวหน่อยนะคะ คำนี้คือคำว่า คุณครูหนิงใบ้ให้แปลว่าน้ำตกอะค่ะเด็กๆคำว่าอะไรเอ่ย waterfall waterfall W A T E R F A L L waterfall ยาวหน่อยนะคะแปลว่าน้ำตกค่ะ คำที่9ค่ะคำว่าอะไรคะ คุณครูหนิงบอกใบ้อยู่บนต้นไม้ค่ะเด็กๆสีเขียวๆค่ะ ใบไม้ถูกต้องค่ะ L E A F L E A F leaf ใบไม้ นะคะและคำสุดท้ายคำที่10ค่ะ คือ glass glass G R A S S glass แปลว่าอะไรคะเด็กๆแปลว่าหญ้าหญ้าตัวนี้สะกดอย่างไรคะหอยออาหยาไม่โทหญ้า จบแล้วค่ะ10ข้อเป็นยังไงเอ่ยจำคำศัพท์กันได้กี่ข้อคะเด็กๆถ้ายังจำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะย้อนกลับไปดูในคลิปวิดีโอหรือไปศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือ English Exercise ได้เลยนะคะ และหลังจากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะในการฝึกเรียงคำศัพท์เมื่อสักครู่นี้คุณครูหนิงให้เด็กๆได้ฝึกเขียนและบอกความหมายแล้วดังนั้นในการทำใบงานที่คุณครูหนิงแนบมาให้จะเป็นลักษณะเดียวกันนะคะให้เด็กๆเรียงให้เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับธรรมชาติพร้อมบอกความหมายค่ะและหลังจากนั้นส่งเข้ามาในแพลตฟอร์มเหมือนเดิมเลยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ค่ะคุณครูหนิงคงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วนะคะ คุณครูหนิงเป็นห่วงเด็กๆทุกคนและคิดถึงเด็กๆทุกคนเลยค่ะ Take care of yourself ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ